สวัสดีครับชาว XC ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับวันนี้พอดีมี XC ท่านหนึ่งนะครับ request มาบอกว่าให้ช่วยทำวิธีการวาง SLEEVE หน่อยนะทีนี้ผมก็พยายามจะทำให้แต่จะทำเป็นระบบของการวาง SLEEVE ผ่านคานนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นคานนะคานของก่อสร้างนะครับ และไอตัวนี้เป็นแผ่นพื้นนะครับ พื้นที่เทบนคานอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ ระบบเอาระบบ lighting ก่อนนะครับระบบ lighting เนี่ยสมมติว่าผมเดิน ผ่านคานตัวนี้เป็นท่อขนาด4หุ่นนะครับ SLEEVE ที่เราจะวางเราก็จะใช้ SLEEVE ท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC สีฟ้าๆนี่นะครับ ขนาด6หุ่นนะครับความหนา 8.5 ก็ได้นะครับหรือต่ำกว่านั้นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะเวลาเราเดินท่อเวลาเราวาง SLEEVE แล้วเวลาเราจะเดินท่อนะครับ เราก็ต้องตี บางโครงการนี่คือทาง consult เขาให้ตีไอตัวท่อที่เราวาง SLEEVE ออกแล้วก็เดินท่อเข้าไปแทนรู SLEEVE ที่วางไว้ หรือบางโครงการไม่ต้องตีออกหรือให้เดินลอดเข้าไปเลยก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ผู้ควบคุมงานนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการวาง SLEEVE ของตัว คานนะครับคานแต่ละคานถ้าเราไปดูแบบของก่อสร้างเนี่ยเขาจะเขียนเป็น B1 B2 B3 อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อบอกว่าคานแต่ละคานพวกนี้นะครับมันจะมีชื่อบอกว่าเป็นคานหมายเลขเท่าไหร่เพื่อ อะไรนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ไปดูว่าที่เขาเขียนไว้สมมุติที่เขาก่อสร้างเขาเขียนไว้ B1 นะครับ B1A B1C B2 นะครับแต่ละคานความกว้างของคานนะครับ ผมขยายให้ดูนิดนึงสมมุติว่าเป็น BA นะครับตัวนี้นะครับเขาจะบอกเลยว่าคานตัวนี้กว้างเท่าไหร่เหมือนคานตัวนี้กว้าง90เซนนะครับหมายถึงว่าความสูง90นะครับกว้าง40นะครับ แล้วก็จะมีเหล็กอยู่มีเหล็กอะไรบ้างนะครับเป็น DB 25 DB 25ก็ถึงตัวเป็น DB นี่ก็คือถ้าเป็นในไปดูในก่อสร้างก็คือเป็นเหล็ก ข้ออ้อยนะครับขนาด25มิลลิเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ส่วนตัวนี้นี่ก็คือเป็น DB 10นะครับก็เส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กก็คือ10มิลนะครับ10มิลลิเมตรนะครับ คือมันเขาจะบอกเลยว่าเหล็กที่เราใช้ในก่อสร้างนี่มันมีเหล็กอะไรบ้างเพราะเวลาเราจะวางคานเนี่ยเราจะได้วางเผื่อถูกนะครับถ้าเป็นคานเล็กๆนะครับถ้าเป็นคานแบบ อันนี้มัน90 90มันจะสูงถ้าสมมุติเหลือสัก50สมมุตินะครับคานตัวนี้ ความสูง50เซนนะครับ500นะครับแล้วก็จะมีเหล็ก ของก่อสร้าง หรือก็เรียกว่าเหล็กเสริมคอนกรีตนะเป็นภาษาช่างของ โยธาเขาก่อสร้างที่เขาเรียกกันนะครับ เป็นเหล็กปล้องอ้อยพวกนี้ครับ ถ้าเหล็กปล้องอ้อยพวกนี้ถ้าเราดูเวลาเขาวางคานนะครับ ถ้าเราดูตามยาว อย่างนี้นะสมมติความยาวของคานนี่เหล็กปล้องอ้อยนี่มันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเขาซ้อนกันอยู่เนี่ย การซ้อนเหล็กก็คือซ้อนอย่างนี้นะครับ ต่อเหล็กนะครับ ทีนี้เวลาการต่อเหล็กพวกนี้นะครับ เวลาเราวัดเราทำ shop ก่อนที่เราจะวาง SLEEVE ในตัวคาน เราต้องทำ shop ไปส่ง consult ตรวจก่อนว่าเราสามารถวางคานพวกนี้ได้ จุดไหนบ้างอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคานตัวนี้เวลาเราจะวางเนี่ยบางคนนี่เขียนทำแบบนะครับ เป็นแบบ section คานเนี้ยไม่มีเหล็กโชว์เลย ก็วางไปเลยนะครับ ท่อ SLEEVE กี่เส้นก็วางไป แต่จริงๆ ถ้าเราไปวางหน้างานเนี่ยคือจากหลังคาลงมาจาก top ข้างบนคานลงมานี่ ถ้าเราวางสมมติว่าเราเขียนว่า 10 เซนกลาง center ตัวนี้นะครับ เราเขียนว่า 10 เซนแต่เราไม่ได้เผื่อเหล็กนะครับ เหล็กข้ออ้อยตัวนี้นะครับ เวลามันซ้อนกันเนี่ยคือจาก ตัว top บนของคานลงมาเนี่ยเนื้อที่ที่มันกินไปแล้วประมาณอาจจะ 10 เซนหรือ 12 เซนในพวกนี้เพราะเหล็กมันจะซ้อนกัน แต่บางคนทำแล้วคือไม่เผื่อทำตัวเลขไปให้เขาแอดปุ๊บปั๊บพอไปวางจริงคือวางไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องดูด้วยนะครับว่าคานของก่อสร้างแต่ละตัวนี่เป็นคานชนิดไหนมีเหล็กขนาดเท่าไหร่มีเหล็กกี่เส้น ซึ่งจำนวนพวกนี้เขาจะเขียนไว้หมดเลยฮะว่าใช้เหล็กเท่าไหร่กี่เส้นอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็คือแถวนี้ก็คือ 4DB 25 ก็คือ 4 เส้นเหล็กข้ออ้อยตรงนี้นะครับ มีอยู่ 4 เส้นนะครับ DB อันนี้ก็เป็นโค้ดของเขาคือเป็นเหล็กข้ออ้อย แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 25มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ 2D 2DB 10 ก็หมายถึงว่ามีเหล็กข้ออ้อยอยู่ที่นี้ 2 เส้นนะครับ แล้วก็ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 10มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาจะบอกรายละเอียดหมดเลยนะครับ ถ้าเราไปดูให้ตรงชื่อของแต่ละชื่อที่เอาคานพวกนี้ที่เขาจะผูกเหล็ก แล้วก็ จะวางเวลาจะเทว่าหนาเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เราสามารถรู้หมดนะครับ ว่ามีเหล็กอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งเราก็จะเวลาเราจะทำไอ้ตัว SLEEVE วางนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้ consult approve ว่าตำแหน่งที่เราวางนี่โอเคหรือเปล่า เราต้องดูแบบก่อสร้างตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผู้รับเหมาก็ทำงานนะครับ เหมือนงานระบบพวกนี้แบบก่อสร้างเขาก็จะส่งมาให้ระบบเหมือนกันนะครับ พวกโครงสร้างทั้งหลาย แต่ละชิ้นส่วนแต่ละ ชั้นแต่ละเสาแต่ละคานเขาจะส่งมาให้เราหมด เพราะนั้นเราสามารถดูได้นะครับ แบบก่อสร้างถ้าเราไม่เข้าใจหรืออะไรพวกนี้เราก็ไปถาม consult หรือถามพวก engineer site engineer หน้า site ก็ได้นะครับ ว่าเหล็กมันวางประเภทนี้หมายถึงอะไร ซึ่งเขาก็บอกเราอยู่แล้ว แต่ถ้าบางคนนี่ ใฝ่รู้นะครับ เราก็ไปศึกษาได้ว่าอันนี้คือหมายถึงอะไรอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือในตำราก็หรือใน YouTube อะไรพวกนี้ก็ทำให้ดูหมดนะว่านี่คือหมายถึงอะไรอะไรพวกนี้นะคำว่า at นี่คืออะไรคือระยะห่าง สมมุตินะครับ S 15 S 20 S 200 S อะไรพวกนี้คือความห่างของเหล็กระยะเหล็กที่จะวางนะครับ แล้วมาดูกันว่าเวลาเราจะวางยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้เราผมก็จะวางนะครับ ชิดเหล็กเลยนะครับ คานตรงนี้นะครับ สมมติมีเหล็กข้ออ้อยอยู่ ผมก็จะวาง SLEEVE ชิดเลยนะครับ ถามว่าจะวางข้างบนบนคานได้ไหม ถ้าตอบแบบไม่คิดอะไรก็คือวางได้ แต่ถ้า เรามีหลักการหน่อยก็มันวางแล้วคือถ้าสมมุติว่าเราไปวางอยู่บนเหล็ก ข้ออ้อยตัวนี้นะครับ เวลาเขาวางพื้นเนี่ยก็จะอัด SLEEVE เราแตก หรือท่อเวลาเราเดินเนี่ยเวลาน้ำหนักมันลงมาเยอะๆก็จะอัดท่ออะไรพวกนี้แตก แต่ถ้าเราวาง SLEEVE ใต้เหล็กนะครับเหล็กเสริมคอนกรีตตรงนี้เนี่ยคือเวลาของหนักอัดลงมามันก็จะเจอเหล็กพวกนี้ SLEEVE เราก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ ทีนี้ เวลาวิธีเราวางนะครับ เราวางที่จุด ชิด ก็เรียกชิดเหล็กของเหล็กเสริมคานตัวนี้นะครับแล้วก็วางไปเรื่อยๆนะเป็นระบบไฟฟ้าก็คือระยะเท่าไหร่สมมติวางลงมา 10 เซนเราก็วางระยะ 10 เซนหมดเลย อันนี้คือเป็นการวางท่อสี่หุนของระบบ lighting หรือระบบปลั๊กนะครับ ซึ่งเวลาเราเดินเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ น้องๆเห็นนะครับ เดี๋ยวผมระบายสีนะครับ อันนี้คือบล็อกพักนะครับเผื่อที่ tap ออกมาตั้งเป็นเดินไปหาตัวโคมไฟ lighting นะครับ อันนี้คือเป็นบล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นท่อนะครับ แนวท่อ เดินผ่าน SLEEVE นะครับเข้าบล็อก อันนี้คือหลังจากเราวาง SLEEVE เสร็จแล้วเราเวลาแล้วเราจะเดินท่อนะครับ ทีนี้ไอ้ SLEEVE พวกนี้เราเวลาเดินเนี่ยคือระยะมัน 10 เซนซึ่งมันไม่แนบพื้นทีนี้เราก็ต้องหักปีกนก เวลาดัดเราก็หักปีกนกนะครับ หักปีกนกแล้วมาคอมาออฟเซ็ตนะครับออฟเซ็ตคอมาแล้วมาตั้งบล็อกนะครับตั้งบล็อกตามตำแหน่งที่เราจะติดโคมสมมติว่าโคมอยู่ตรงนี้แล้วนี้เราก็จะเดินท่อ เข้ามาหาโคม หรืออาจจะเดินไปหาปลั๊กอะไรก็ได้นะหรืออาจจะเป็นปลั๊กนะครับแล้วก็เดินลงมาหาปลั๊กอะไรพวกนี้นะครับตั้งบล็อกตามตำแหน่งที่เราจะ tap ลงพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินในท่อใน SLEEVE และวาง SLEEVE ที่ผมบอกว่าให้วางชิดเหล็กไอ้มากที่สุดเพราะเราเวลาออฟเซ็ตเราไม่ต้องออฟเซ็ตเยอะเวลาเราดัดปีกนกอะไรพวกนี้มันจะได้สวย แต่สมมติว่าวางครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับมันออฟเซ็ตมันจะไม่สวย แล้วมาดึงสายก็จะยากนะครับฉะนั้นเราก็วางให้แนบมากที่สุดถ้าสมมุติว่าเราจะวางคาน แต่ถ้าสมมุติว่าระดับฝ้านะครับ ระดับฝ้ามันห่างจากคานเยอะ เราไม่ต้องวาง SLEEVE ก็ได้เราใส่ LB เวลาเดินท่อ อย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่นี่สมมุติว่าฝ้านี่มันชิดคานเลย คือระดับพื้น floor to floor คือ มันจะต่ำมากดังนั้นฝ้ามันก็จะบีบชิดคาน เราไม่สามารถเดินท่อได้พูดง่ายๆเราเดินให้ฝัง SLEEVE ตอนที่เขาเทคานเราก็ฝัง SLEEVE spare ไว้ เราก็จะเดินท่อลักษณะก็เดินก็จะเดินแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นขนาดท่อนิ้วนะครับ ท่อนิ้วไอตัวนี้เราก็ต้องวาง SLEEVE เป็นนิ้ว 1 4นะครับ ต้องโตกว่า 1 ไซส์นะครับ หรือ 2 ไซส์แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนตัวนี้คือผมเดินท่อ 4 หุน SLEEVE ที่วางไว้ผมก็เป็น 6 หุนของเป็นท่อ PVC ซึ่งมันจะสามารถเดินท่อเข้าไปข้างในได้นะครับ อันนี้คือวิธีการวาง SLEEVE นะครับ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งถ้าอันนี้เป็นระบบ lighting เนี่ยถ้าสมมติเป็นระบบ วางผ่านคานเป็นระบบ power นะครับ นี่ผมทำคร่าวๆวิธีวาง SLEEVE เนี่ยนะครับนี่นะครับนี่คือ SLEEVE เราดูด้านข้างเลยนะครับ ให้เราดูด้านหน้าของหน้าคานนะครับเมื่อกี้เราดูด้านข้างอย่างนี้นะครับอันนี้เราดูด้านหน้านะครับ เวลาเราวางนี่ก็คือเหล็กนะครับนี่เป็นเหล็กข้ออ้อยที่มันซ้อนกันอยู่นะครับซึ่งเราก็วางชิดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ดัดท่อง่ายๆนะครับ ส่วนตรงนี้ที่จริงวางเสร็จแล้วถ้าเป็นท่อใหญ่เนี่ยเขาต้องมีเหล็กก็เรียกกันแตกของก่อสร้างนะครับ ซึ่งเหล็กกันแตกตรงนี้เราจ้างก่อสร้างให้เขาทำให้ก็ได้นะครับว่าเพราะว่าเขาก็จะมีพวกวัสดุไอตัวเหล็กของเขาแล้วก็มีการผูกให้ถูกวิธีการแตกอะไรพวกนี้เราสามารถจ้างเขาในไซต์ได้ให้เขาทำให้เขาก็จะทำให้เรานะครับเพราะว่าเป็นงานโครงสร้างเราอาจจะผูกไม่ถูกวิธีนะครับแต่ถ้าจ้างเขาเนี่ยคือทาง site engineer เขาจะรู้ว่าผูกยังไงไม่ให้ เวลาในตัวที่เราวาง SLEEVE เนี่ยมันแตกนะครับ อันนี้วิธีวางนะครับ SLEEVE เนี่ยเราอย่าให้ชิดกันนะให้มีเนื้อปูนซึมเข้าไปหน่อยห่างกันอย่างน้อยสัก10 เซนหรือ15 เซนแล้วแต่นะครับตรงนี้คือให้มีน้ำปูนระหว่างท่อ2ท่อนี่ให้มีปูนเข้าไปแทรกสมานเข้าไปเพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นระบบ main เราจะเดินท่อยังไงเราวาง SLEEVE แนวอันเดียวกันนะครับ SLEEVE อันเดียวกัน ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือวาง SLEEVE ของ main นะครับเหมือนถึงว่าท่อ main ของระบบไฟฟ้า นี่ครับพักบล็อกแต่ว่าบล็อกเรานี่ไม่ได้ยึดตรงก็เรียกว่าแผ่นพื้น ข้างบนของชั้น ที่เราจะเดินนะครับ ก็คือลอยตรงนี้และตรงนี้เราสามารถเดินตรงได้นี่หมายถึงในตัวท่อเมนที่เราไปจ่ายนะครับไปจ่ายตามจุดต่างๆเราก็ไม่ต้องดัดปีกนกนะครับคือเดินยาวเลยและตรงนี้เราก็ใส่เป็นยูนิตัดนะครับก็คือเป็นรางซีแล้วก็แหงยึดติดกับไอตัว พื้นชั้นข้างบนนะครับแล้วก็ห้อยลงมาเป็นยูนิตัดแล้วก็ใส่ตัวแคมประกับนะครับแคมประกับหน้าตามันจะเป็นไงวิธีเดินก็ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแคมประกับอย่างนี้นะครับ นี่คือแคมประกับและท่อเมนที่ผมทำให้ดูก็คือด้านนี้ ที่ว่าเดินแบบท่อเมนเราก็จะเดินแบบนี้ได้นะครับหลายเมนก็คือไปเลยถ้าหลายเมนตัว SLEEVE ที่เราจะวางบนคานเราก็วางหลายตัวหน่อยนะครับ หลายเส้นหน่อย ก็วิ่งไปเป็นแพแบบนี้นะครับ อันนี้คือเดินลอยที่ง่ายเป็นของระบบ power ที่ไปจ่าย เราไม่ต้องดัดปีกนกถ้าดัดปีกนกท่อใหญ่นี่มันจะดัดลำบากนะครับ แล้วก็การแย่เข้าไปในรู SLEEVE ก็จะแย่ลำบากนะครับ เพราะนั้นเราจะอาศัยการเดินตรงอย่างเดียวนะครับ ผ่าน SLEEVE ตรงนะครับ แล้วก็ไปวางตัว transition box เพื่อให้ดึงสายง่ายๆนะครับ อาจจะวางตรงที่ตำแหน่งที่เราดูแล้วว่าเราสามารถดึงสายมาพักได้ แล้วก็เดินต่อไปได้ที่จุดหมาย เช่นไปจ่ายให้แผง load center นะครับ แต่ละชั้นนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นช่องชาร์ปสมมุตินะครับ แล้วลงจากช่องชาร์ปเสร็จแล้วก็ต้องเดิน main tap แล้วสมมุติว่าตรงนี้เป็นแผง load center อยู่ตรงนี้ เราก็สามารถเดินผ่าน ทะลุที่เราวาง SLEEVE ของระบบ power ไปได้นะครับ SLEEVE ก็ทำนองเดียวกันนะครับ ก็คือวางท่อถ้าสมมติว่าท่อตรงนี้ power เป็นท่อนิ้ว14นิ้วครึ่งนะเพราะนั้นตรงนี้เราก็จะวางเป็น SLEEVE เป็น 2 นิ้วเป็นท่อ PVC เพราะท่อนิ้วครึ่งมันก็จะวิ่งสวมได้สบายนะครับ ส่วนระยะที่เราจะเซตก็คือเหมือนให้แนบกับเศษกับ ตัวเหล็กของก่อสร้างให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะให้เวลาเดินเนี่ยท่อจะได้เดินง่ายๆถ้าสมมติว่าเดินลงมาต่ำๆอาจจะไปฝางานระบบอื่น เช่น ท่อดักนะครับ ท่อสปริงเกอร์ เพราะว่างาน ใต้พื้นตรงนี้มันจะมีหลายระบบดังนั้นเวลาเราวางเราก็วางของเราให้ชิดมากที่สุดเพราะว่าท่อเราเล็กนะครับ จะได้ไม่ฝางเขานะครับ นี่คือเป็นของระบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวทีนี้ถ้าสมมุติว่าถามว่าวางผนัง ในผนังวางยังไง ในผนังก็เหมือนกันนะครับ ในผนังก็รู้ว่าผนังหนาเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เขาจะเทคอนกรีต เราก็ต้องสมมุติว่าผนังนี้ก็เท 20 เซน เราก็ตัดไอตัวท่อ PVC เหมือนกันนะครับ 20 เซน นะครับ แล้วก็ใส่กระดาษอุดไว้นะครับ วาง อันนี้คือพื้นข้างบนของชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็วางให้ชิดมากที่สุดนะครับ แต่ว่าให้มีรอยตรงนี้รอยต่อเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสักเซนหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้อัดไอตัวตรงนี้นะครับ รอยต่อนี่ก่อสร้างนี่เวลาก็ก่อขึ้นไปก็ก่อจะไม่ได้ชนเลยนะครับ ไม่ได้ชนพื้นนะเขาจะมีโฟมอัดกัน ก็เรียกกันร้าวอะไรสักอย่างของเขานะเป็นระบบของเขานะครับ ส่วนในตัวของเราวาง SLEEVE ตรงนี้นะครับ ถ้าผมขยายให้ดูนะครับ SLEEVE ต้นนะครับ ถ้าผมขยายให้ดู SLEEVE มันจะวางอยู่ใน ตัวผนังเวลาเราแกะผนังออก เวลาเราเดินท่อข้างใน ซึ่งข้างในเนี่ยเราเดินท่อมันจะเล็กกว่าดังนั้นใน SLEEVE เนี่ยท่อใน SLEEVE ตรงนี้มันก็จะมีรูโหว่เขาก็จะใช้ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นซิลิโคนกันไฟนะครับ เป็นโฟมกันไฟนะครับ อุดหมดเลยนะครับ นะอุดหมดเลยเพื่อเวลาเกิดไฟไหม้หรืออะไรพวกนี้ไฟไม่ได้เข้าไปอีกห้องหนึ่งหรือเปลวไฟจะเข้าไปไหม้อีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มันก็จะกันไว้ ถ้ามีรูผนัง SLEEVE ตรงนี้ผนัง SLEEVE ตรงนี้ทั้งหมดนั้นถ้าเป็นห้องพักของโรงแรมหรือ เป็นก็เรียกว่าออฟฟิศเป็นสำนักงานนะครับรู SLEEVE ทุกรู SLEEVE นะครับ ต้องอุดเป็น ก็เรียกว่าเป็นซิลิโคนกันไฟนะครับ ทีนี้ ไหนๆก็ดูการวาง SLEEVE ของ ไฟฟ้านั้นเรามาดูของงานระบบนิดหนึ่งเป็นระบบ waste ก็เช่นคือน้ำทิ้งนะครับ waste ก็คือเป็นน้ำทิ้งของระบบ สุขาภิบาลนะครับ ระบบสุขาภิบาลก็เหมือนกันนะครับเวลาเราวาง SLEEVE นะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับเป็นระบบ waste เนี่ยเวลาวาง SLEEVE เราต้องวาง ก็เรียกว่าวางแบบ slope นะครับสมมุติว่าในแบบเขาเขียนว่า slope 1:200 slope 1:200หมายถึงอะไรนะครับ slope 1:200ก็หมายถึงว่านะครับการลาดเอียงนะครับลงไป1เซนติเมตรทุกๆระยะ ทางยาว200เซนติเมตรเป็นหน่วยเป็น200เซนติเมตรก็คือ1:200เนี่ยคือมันจะลาดลงมา1เซนนะครับก็พูดง่ายๆตามภาษาช่างก็คือ2เมตรก็คือ200เซนติเมตรก็คือ2เมตรนะครับทุกๆ2เมตรเนี่ยความลาดเอียงลงมา1เซนนะครับ หมายความว่านั้นผมทำไว้น้องๆดูนะครับ SLEEVE ที่ผมวางนะครับถ้าน้องๆเห็นนี่คือแนว SLEEVE นะครับ ที่ผมวางคือระดับมันจะไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้คือตัว ก็ย่อ floor drain ที่ฝนตกลงมาหรือทำความสะอาดพื้นอะไรมันน้ำก็จะไหลลง floor drain แล้วก็ผ่านท่อนะครับผ่านท่อนี้ระยะจาก floor drain นะครับถึง center เสาตรงนี้เนี่ยคือมัน พูดง่ายๆว่า9เมตรนะครับถ้า9เมตร1ต่อ200นะครับ1ต่อ200ก็อยู่ประมาณ4เมตร4ก็คือเอา2ไปหาร9เมตรเนี่ยนะครับเอา2ไปหาร9เมตรก็มันประมาณ4เมตรกว่าไอ้4เซนกว่าเพราะนั้นคือจาก ระดับของพื้นลงมาขอบของ SLEEVE นะครับตรงนี้นะครับ 4.5 นะครับ 4.5 เซนนิดๆนะครับ เพราะว่ามันมีเศษก็คือ9เมตรกว่าๆก็คือ45 นิดๆนะครับก็คือตัวแรกนะครับต่อไปตัวที่2นี่คือ จากเริ่มต้นมาถึงตัวนี้นะครับมาถึงคานตัวที่2มัน20เมตรกว่านะครับ20เมตรนิดๆแค่นั้น slope วัดจากที่เราจะวาง SLEEVE slope ลงมาวัดมาก็ประมาณ10เซนนะครับ20เมตรก็2หารก็ประมาณ10เซนเพราะว่า1ต่อ200นะครับก็ขอตรงนี้ก็คือ drop ลงมา10เซนอันนี้4เซนก็คือมันจะไม่เท่ามันก็คือลาดเอียงลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาตัวที่คานตัวที่3นี่นะครับก็คือ34เซน34เซน34เซนเราหาร2ก็17เซนกว่าเพราะนั้น SLEEVE ตรงนี้ก็ลงไป17กว่าแต่ถ้าจะเป็นตัว ที่4นี่มันปาไป44กว่า SLEEVE เราจะวางไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะหลุดคาน มันจะหลุดคานนี่ผมสมมุติว่าคานมันจะสั้นอยู่50เซนนะครับ เพราะนั้นเวลาเราวาง SLEEVE เหมือนกันเอาตัวนี้เป็นตัวกำหนดนะครับแล้วเราดันพยายามดันนะครับตัวแรกนี่ให้ชิดเหล็กของก่อสร้างให้มากที่สุดนะครับตัวแรกเนี่ยเราพยายามดันให้มันชิดได้มากที่สุดเพื่อจะได้ปรับ slope ลงไปให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับทีนี้แปลว่า1 200ตัวนี้เนี่ยเวลาเราวางตัวต่อไปอีก2ตัวคือวางไม่ได้มันหลุดแล้วถ้าวางอีกทีก็คือ SLEEVE มันอยู่ใต้คานเรื่องนี้คือไม่ได้แล้วอันนี้ถ้าเกิดปัญหานี้เราก็ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยขอขยับเป็น 1 ต่อ 500หรือว่า1 ต่อ 300หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ที่เขาจะยอมหรือไม่ยอมเพราะว่าที่เขายอมให้นะครับ ระบบ สุขาภิบาลความลาดเอียงก็คือได้แค่1แค่200นะครับ อันนั้นเราต้องแก้ปัญหาอย่างอื่นว่าไอ้ส่วนที่เหลือจะทำไงอันนี้เราคือผมทำให้เห็นว่าถ้ามันเกิดปัญหาอย่างนี้จะทำไงที่จริงแล้วคานตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นคานที่ล่างสุดคานมันจะหนาเมื่อกี้ที่ผมจะบอกน้องๆว่าคานมันอยู่ตั้งหมดตั้ง90เซนนะครับหมายถึงว่าถ้า90เซนก็คือการวาง slope พวกนี้มันก็จะได้เหลือเยอะนะครับแต่90เซนจริงๆก็คือ ตัวนี้นะครับ90เซนจริงๆถามว่าเราวางได้ตั้ง90เซนไม่ใช่นะครับเพราะว่า อย่าลืมว่ามีเหล็กเส้นที่มันคอยหนุนอยู่ข้างบนและข้างล่างนะครับซึ่งเนื้อที่ตรงนี้มันอาจจะใช้15เซนซึ่งเหล็กเส้นมันฝางอยู่แล้ว15เซนถึง20เซนนะครับ ถ้าสมมติว่า20เซนตรงนี้ก็คือหายไปแล้ว40เซนดังนั้นพื้นที่ที่เราวางได้จริงๆ90เซนเราเหลือแค่50เซนเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเซตเนี่ยเราต้องมองให้ออกว่ามันจะมีเหล็กฝางอยู่นะครับเหล็กก่อสร้างพวกนี้นะครับที่เขาวางถ้าเราไม่คิดตรงนี้ด้วยเนี่ยเราทำแบบไปให้ทาง consult เห็นว่าเราทำ slope แล้วโอเคพอวางจริงๆแล้วมันวางไม่ได้เพราะเราไม่คิดเผื่อเหล็กนะครับ เหล็กที่มันฝางที่เราจะวาง SLEEVE อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้นี่คือจะพลาดบ่อยมากนะครับเวลาทำ shop พอไปเจอหน้างานจริงนี่คือ slope ไม่ได้นี่ แก้ปัญหากันแทบจะไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องมองแต่ละคานชื่อคานเนี่ยเป็นคานชนิดไหนความสูงเท่าไหร่เหล็กที่วางในคานเป็นเหล็กกี่มิลนะครับเนี่ยเรียงกันกี่เส้นเราต้องมองให้ออกแล้วเราก็มาทำเป็นรูป section ส่งไปให้ consult ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็คือเนื้อที่มันเหลืออยู่50เซนเนี่ยเวลาไล่ slope 5-6 คานเนี่ยมัน slope ไปได้ถ้า1 ต่อ 200ขอขยับไปอีกอะไรพวกนี้นะครับ ว่าให้มัน slope น้อยกว่านี้ได้ไหมอะไรพวกนี้ก็ต้องไปคุยกันหน้างานนะครับ อันนี้คือเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ปัญหาที่เจอบ่อยนะครับ ว่าเวลาเราวาง SLEEVE แล้ว เรา นะครับเวลาวาง SLEEVE แล้วนะครับเราไม่ค่อยสังเกตว่าแต่ในคานเนี่ยมีเหล็กอยู่เท่าไหร่เหล็กที่เขาวางแต่ละคานนี่ มันมากน้อยแค่ไหน เหล็กกี่มิลที่วางเสริม คอนกรีตตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาดกี่มิลนะครับพื้นที่คานมีอยู่แค่นี้จะวางได้ไหมอันนี้ผมไล่ slope ให้น้องๆดูนะภาพตัวนี้นะครับนี่ท่อน้ำผล อันนี้คือเป็นท่อน้ำทิ้งท่อ waste นะครับ เราจะไล่ถ้าน้องๆเห็นมันก็ slope นะครับเวลาน้ำไหลมันก็ไหลจาก ที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับเป็น gravity นะครับเหมือนถ้าเป็นท่อน้ำดีเราไม่ต้องไล่ slope เพราะว่าท่อน้ำดีมันถูกอัดด้วย ตัวปั๊มขึ้นไปนะครับซึ่งไม่ต้องไล่ slope ที่จะไล่ slope ก็คือท่อน้ำขนท่อน้ำทิ้งท่อซอยเว้นอะไรพวกนี้นะครับต้องมี slope ไล่นะครับ เป็นท่อระบบในห้องน้ำอะไรพวกนี้ต้องมี slope ให้พอ ตามที่แบบเขากำหนดไว้นะครับ นั้นเวลาเราทำการวาง SLEEVE เราก็ต้อง วาง SLEEVE ให้ดีนะครับ ว่าแต่ละ คานนี่มัน slope ลงมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาจะส่งงาน SLEEVE เหมือนว่าการ inspect เนี่ย consult ก็จะยิงใช้กล้อง survey ก่อสร้างยิงเลยว่าระดับที่เราวางนี่มันได้ไหม slope เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็น consult ที่เขาเคี่ยวจริงๆนะครับเขาก็เช็คหมดทุกจุดเลยนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ เพราะว่า slope พวกนี้มันอยู่ในคาน SLEEVE พวกนี้อยู่ในคานนี้ถือว่าผิดพลาดขึ้นมาคือแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ไป calling เขาไม่ได้นะ calling คานนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เกิดจะซีเรียส เวลาเราวางเราต้องหาแบบก่อสร้างมาประกอบให้ดีนะครับ ว่าคานแต่ละตัวใช้เหล็กเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่หนาเท่าไหร่นะครับทำ section แล้วก็ทำไล่ slope ให้ทาง consult ก็ดูว่า slope ที่เราไล่จริง ๆ แล้วได้ตามแบบหรือเปล่าถ้าก็แบบก็เขียนว่า slope 1:200 เวลาเราไล่จริง ๆ อาจจะไม่ได้1:200นะครับ เพราะว่าเหล็กมันเยอะอุปสรรคก็คือเหล็กที่ก่อสร้างเขาวางนี่มันเยอะนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถวาง SLEEVE ได้ตามที่เขากำหนดมา เราก็จะขอเขา slope เพิ่มนะครับคือหมายถึงว่า slope ให้มันน้อย เพื่อให้มีเนื้อที่วาง SLEEVE ได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น slope มากๆเหมือน slope 200นี่ที่ผมไล่น้องๆดูนี่พอคานที่ 4 มันหลุดนะครับ มันหลุดมาอยู่ใต้นี้แล้ว มาอยู่ใต้คานแล้วไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ก็คือไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ที่ น้องๆขอมาว่าวิธีการวาง SLEEVE นะครับ วางยังไงนะครับ ก็ ถ้าเรารู้ระบบโครงสร้างก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ พยายาม ศึกษาโครงสร้างของก่อสร้างด้วยนะครับ ถ้าเรารู้พวกนี้หมดแล้วเนี่ยคือปัญหาก็จะเกิดน้อย ถ้ามันเกิดจริง ๆ เราก็สามารถแก้ปัญหาทัน เพราะว่าที่เราทำ shop เราทำไปให้ทาง consult ดูแล้วมันเกิดปัญหา consult ก็จะแก้ปัญหาให้เรานะครับ เวลาเราไปวางจริง ๆ ก็มันก็จะไม่เสียเวลานะครับ ถ้าสมมติเราไปวางหน้างาน แล้วไปเกิดปัญหาหน้างานนี้ ซึ่งเราวาง SLEEVE ไม่ได้นี่ก่อสร้างเขาก็จะเทคานไม่ได้ทำให้งานก็ล่าช้าไปด้วยนะครับเพราะนั้นปัญหามันก็จะตามมาเหมือนลูกโซ่นะครับ เพราะนั้น เราทำแบบ SLEEVE อะไรพวกนี้นะครับ ต้องรู้โครงสร้างด้วยนะครับ ซึ่งโครงสร้างพวกนี้ถ้าเราไม่รู้จริง ๆ เราก็ไปปรึกษาทางโครงสร้างได้นะครับ เป็นพวก engineer site engineer อะไรพวกนี้เขาจะรู้ดีว่าเหล็กขนาดเท่าไหร่ มีเนื้อที่อะไรเท่าไหร่ เราสามารถไปปรึกษาเขาได้นะครับ หรือไม่ก็ไปปรึกษา consult นะครับ เพราะว่า consult เป็นที่ปรึกษาของเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งระบบโครงสร้างพวกนี้งานระบบเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะครับ เราไปสามารถปรึกษาก็ได้ไม่ต้องกลัวว่าเขาด่านะครับ เพราะว่าเป็นระบบโครงสร้าง เราทำงานระบบนี้เราอาจจะไม่รู้ลึกถึง ระบบโครงสร้างเขาเราไปปรึกษาได้นะครับ น้องๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะด่าแล้วไปปรึกษาแล้วเขาจะไม่ให้ความร่วมมือนี้ไม่ได้นะเขาให้ความร่วมมือนะครับ ให้น้องๆลองไปศึกษาดูนะครับ การวาง SLEEVE โครงสร้างอันนี้ก็คือเป็นงานตามนะครับการวาง SLEEVE ก็คือเวลาโครงสร้างเขาก็เริ่มขึ้นนะครับ เราก็เริ่มตามก็คืองานแรกที่เราจะเริ่มตามก็คืองานวาง SLEEVE นะครับซึ่งไปคู่กับ การทำโครงสร้างก็คือคานพวกเทพื้นนะครับบางทีอาจจะไม่วาง SLEEVE อาจจะไปทำเป็น block out นะครับถ้าเป็นระบบท่อขึ้นเยอะๆนะครับหมายถึงเป็นระบบช่องชาร์ปอาจจะมีท่อ ขึ้นเยอะๆนะครับท่อที่เราจะวางก็คือท่อต้องเจาะพื้นหลายเส้นที่ขึ้นมาเป็นแพอาจจะเป็นท่อ main ระบบนะครับพวกนี้เรารู้ขนาดท่อรู้ขนาด support ที่ยึดแล้วว่าเราต้องการเนื้อที่เท่าไหร่เราก็จะวางเป็น block out นะครับ ก็เรียก block out ก็คือ บล็อกเป็นพื้นที่ใหญ่ๆก็คือใช้ไม้แบบบล็อกทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ตามที่เราต้องการบล็อกขึ้นไปแต่ละชั้นแต่ละจุดเพื่อให้ท่อมันวิ่งผ่านขึ้นไปได้นะครับอันนั้นก็เรียกว่าเป็นการวาง block out นะครับ ก็ การวาง SLEEVE นะครับของงานไฟฟ้าหรืองานระบบอะไรที่ผมคุยคร่าวๆนะครับคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือ เราให้รู้โครงสร้างในตำแหน่งที่เราจะวาง SLEEVE ด้วยนะครับว่าโครงสร้างแต่ละโครงสร้างมันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเป็นจุดสำคัญความหนาความตื้นสามารถวาง SLEEVE ได้ไหมนะครับ ทำแบบไปให้ทาง consult นะครับ consult approve เราก็มาไล่วางตามที่เราทำระดับไปนะครับ ก็เป็นพื้นฐานให้กับน้องๆนะครับ ได้ไป ก็เรียกว่าเป็นแนวทางนะครับไปดัดแปลงหรือไปศึกษาต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ